สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะมาพบกันอีกแล้วกับช่องแหล่สาวลาวศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าเราบ่ได้ลงคลิปไป สามสี่ มื้อเนาะพี่น้องโทรศัพท์หน่วยเก่าซะแหละนะตกแตกเนาะทุกคนก็ได้ไปไปออกหน่วยใหม่เพราะว่าหน่วยเก่ามันน่ะมันหลังมันแตกเลยทุกคนนะลำโพงส่วนลำโพงมันก็แตกพร้อมเนาะลำโพงทางลุ่มที่ว่าเวลาเราใส่กล้องหลังแล้วเราเว้าบ่ได้ยินเสียงเนาะทุกคนได้ยินแต่กล้องหน้าเอาไปให้ช่างเขาเจ้าว่าบ่อยากม้างคันม้างแล้วมันส่ำกับซื้อใหม่เราต้องม้างเราต้องเอาไปใส่จอย้ายจอมันไปใส่หน่วยใหม่แล้วเขาเจ้าว่าเขาเจ้าก็เลยบอกว่ามันใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนแต่ว่าซะแหละจำเป็นเนาะเพราะว่าถ่ายคลิปเด้อทุกคนลำโพงมันบัดแตกเนาะก็เลยได้ไปออกหน่วยใหม่ <laughs> มามื้อนี้ก็สิพามาลองกล้องใหม่เนาะพี่น้องคอมเมนต์บอกแหน่เด้อว่ากล้องคมชัดเสียงดังฟังชัดอยู่บ่มื้อนี้สิพาไปเบิ่งซุมแม่ใหญ่นาแกงหน่อไม้เนาะแม่ใหญ่นากับสาวหวานตา <laughs> ปอกหน่อไม้
นั่งปอกหน่อไม้หน่อไม้ไล่ในยอดใหญ่ในหน่อไม้ไล่ก็ได้สิแกงเลย
บ่ส่งบ่ไปหาน่ะ หน่อไม้ไร่เด้อพี่น้อง
แกงฉันนี่ผู้ได้กินบ่แกงลาย
อืมซุ่มแซวสแลเราก็มาแต่เอางัวกินน้ำก้าวเพื่องให้มัน
แกงถูกมันพอดีแซ่บ
อากาศร้อน หน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่เนาะพี่น้องสาวหวานตา
หน่อไม้บ่ไปหาอยู่โคหาอยู่ในสวน
อืมอ่ะอยู่สวนน่ะนี่กะสวนอันอยู่หน้าน่ะพวก
เอองานจ้ะ
มันเซาะพวก
อืมแล้วไปโขกกันหน่อไม้บ่อึดดอกหน่อไม้
อืม
กินแกงไปตอนบ่ายๆแซ่บ
อืมน้ำหวานแม่ใหญ่ป๊อกไปเลี้ยงควายเด้อ <laughs> บ่ส่งละอูดแล้วทางหลังน่ะ
อันนั้นถามว่าสิพาไปเฮือนบุญแล้วเพิ่นว่าไปแหละ
เออเราไปแล้วร้อนร้อนสแลอยู่เรือนเผางัวเฮ็ดมือแต่ได้หวาน
เหนื่อยอีกแล้วนะปอกขายบ่ได้ดอกปอกหน่อไม้บ่เป็น
อืม ปอกบ่เซียนคือเขาเจ้าเนาะเราปอกเขาเจ้าคือปอกไวไว
ปอกไวๆ เขาเอามีดอัน
หน่อไม้ไร่เนาะพี่น้อง
ปอกบาดเดียวเอามีดหาแงดโลดเขาปอกขายนะไวไปแฮะ
อืม
ปอกกินก็ยังยาก
ปอกแล้วก็มาล้างเนาะทุกคน
ล้างเลยนะ
ครัวมีนะแป้นก็ครัวอีสะแหลเด้อแหนมเบิ่งคือสบายตา <laughs> ครัวเรือนสะแหลคือว่าหกหก
คือกันแหละ
อืมครับบ่
มันอันนี้ใด
ฮะ
หน่อไม้มันอยากเหี่ยวเลยได้หอมได้หน่อไม้
อืม
คอย
ก็เจ้าบ่พาไปหาอีแม่ก็
อยากมาดองไว้หนึ่งเอาเป็นธงไว้
พาไปเลี้ยงควาย ม่วนม่วนทุกคนไปหาสับหยอนมาจุบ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  <laughs> เนาะตะนะ
อืม
ลำบากตอนแบกกลับ <laughs> ใส่กระสอบนะแก้ไปเรื่อยๆได้ตอนแก้ไปเรื่อยๆได้ตอนเห็นน่ะ
หอนเด้ เข้าไปนี่มันจะโยงได้หามหัวแง่ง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 เสียงโยง
อืม บ่จักคายหน่อไม้พร้อม
อืม
ทับเอา
มันจะแซ่บ
หน่อไม้นี่ต้องทับเนาะทุกคนมันจั่งแซ่บ ไผมักตอนใหญ่ก็ทับตอนบ่มุ่นคักเนาะแต่ว่าต้มนานจืดผู้ใดหิวแรงก็ต้มทับมุ่นๆต้มจืดไว
อืม ตอนไปบ้านจังแซ่บ
ตอนมุ่นหลายมันก็บ่ได้หยำเนาะทุกคน
ถ้าเดียวมันก็หนีแล้วไม่ไล่
โอ้ยเราใส่เครื่องปรุงปลาแดกแป้งนัวมันก็จืดเลย
มันจะจืด
นี่พี่น้อง
อืม แต่เมืองเขาแก่นะผ่าเอาได้มันจะเป็นหย่อน
แม่ใหญ่ แม่นไทเมืองก็
อันนั้นก็แซ่บนิดนึง
แม่น ไทเมืองเขาเจ้าผ่าเอาโลดทุกคน แต่ว่าก็แซ่บแล้วยังเป็นหน่อเป็นหน่อน้อยน้อย แม่ใหญ่ป๊อกไปเลี้ยงควายแม่สะแหลบ่ไปนำ บ่ามื้อไป
ขวดก็ใหญ่ๆซ้ำๆขวดก็ได้
บ่ได้ไปเลี้ยงควายก็เผางัวอยู่หนองแกนเด้อทุกคน บ่ายโมงสิออกไปเอาหญ้าให้มันกิน ประหยัดให้มัน <laughs> ให้มันกินยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงให้ท้องมันตึง
อืม
ตอนเที่ยงก็เอาเฟืองเฟืองก็ใกล้สิเบิดแล้ว นี่พี่น้อง
เขาจะเอาหุงแล้วแล้ว
อืม
เขาจะเขาจะ
อืม ง่ายทับ ใส่อันด้ามสากกระเบือนะพี่น้องทับ <laughs> เสือกกระบาก
พอดีเต็มกำเลยแต่ก็เบื่อ
<laughs> แล้วก็ใส่น้ำนะทุกคนต้ม
ใส่ขายก่อน
อืม ค้างหม้อไว้ให้มันพด
หม้อก็
จืดแล้วเราจั่งมาใส่น้ำยะนางเนาะบัดมันจืด ค้างหม้อหน่อไม้เอาไว้แล้วทุกคนก็มา หาหมักบวบ เบิ่งบักบวบหน่วยบักใหญ่
เสียไปแล้วนะ
บวบมันเฒ่าแล้ว
อืมพอดีงาม
พอดีว่าจ่อยๆเนาะเราแกงใส่ซะนะ
เป็นละลายตัวแสบ
คอมเมนต์มาเด้อเด้อพี่น้องว่าเสียงดังฟังชัดอยู่บ่หน่วยนี้ <laughs> สีสีกล้องก็ใช้ได้อยู่บ่แจ่มอยู่บ่ อ่า แกงหน่อไม้ไร่แหมฮอบเที่ยง เป็นได้หวานไปนั่งตากแดดนะเป็นจั่งใด หวานสวรรค์ตาไปนั่งตากแดด
คม
ห่มครึ่งหนึ่งแดดครึ่งหนึ่ง
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งบ่ โอ้หน่วยเดียวก็เหลือกินแล้วจ้ะหน่วยใหญ่ๆนะ
ละลายก็บ่เบิด
เต็มจานแล้ว
ละลายก็บ่แซ่บ
ข้อยน่ะมักเดะนึ่งหมากบวบอิสังน่ะกิน อีแม่แจ่วปลาน่ะคือว่ากินหมากข้าวหมากเหิงๆ แฮ่งบ่ออก หมากบวบบ่เบิดก็บ่ยอมออก
ยอดมันอันดอกผ้ามันหอมกว่านะ
ข้อยบ่มักกินนะพวกผางเพิงมันน่ะ ข้อยมักกินแต่หมากอ่อนอ่อนพอดี
เอาอะไรแต่ข้าวเขาเฮียงคุมถูกคุมหยามาเก็บหางมันยอดมันแกงใส่ปลาแดกนัวกินก็แล้ว
แกงกินน่ะ อา
คุมหิวนะเขาเฮียน
สมัยแต่กี้น่ะ
คุม คุมถูกคุมหยามา อย่าได้ละ
รุ่นซุมเราก็มีดะ ไปเล่นนำอีฝนแต่กี้มันเก็บผักขา อั่น ยอดผักขาแกงกินน่ะ
อืม
ผักขาหรือว่าชะอมเด้พี่น้อง แกงแต่อันนั้นแหละกิน กินนำหมู่คือว่าแซ่บแซ่บหมู่เฮ็ดน่ะ แต่กี้น่ะ
หิวมันบ่มีมันอึดมันอยากแต่กี้
เราหิวเนาะ สมัยคุมื้อนี้เขาเจ้าพัฒนา
อืม
คุมื้อนี้ก็สิเริ่มกินแกลบคือกันล่ะเบิ่งเงินอยู่ลาวก็พี่น้อง เงินเฟ้อแรง ของก็แพงขึ้นอีกพี่น้อง เงินแต่กี้นั่นน่ะร้อยหนึ่งซาวห้าพันกีบเนาะ แต่กี้น่ะซาวสามก็ยังมีเนาะซะนะ
อืมอืม
คุมื้อนี้น่ะร้อยหนึ่งห้าหกสิบพัน เป็นเงินลาวอะ
เดี๋ยวนะ
เครื่องใช้ของขายก็แพงขึ้นแพงขึ้นนับมื้อ เด็กน้อยเขาเจ้ามาแต่โรงเรียน
ถ้าซื้อตู้ไว้แล้วไม่ได้แก่
อา
ใช่ไหม
พี่น้อง หลังจากมาค่ะพี่ <laughs> มันสะท้อนแสง พี่น้อง หลังจากแม่ใหญ่นาเพิ่นน่ะ พานหมากบวบไปแล้วเพิ่นไปขออั่นปลาแดกนำแม่ใหญ่เหลืองมาใส่แกงหน่อไม้เนาะเบิ่ง
เพราะว่าได้ประเดี๋ยวน้องใส่แกง
ปลาแดก มาใส่แกงมันจั่งหอมจั่งนัวนี่สาวหวานตา ไป เอาไว้แล้วใส่กระปุก
อืมปูไว้
ถือหมอนพร้อมเลยน่ะ ซีมดูหวานแต่ว่าสิซีม นัวอยู่บ่แจ๊แวบ
โอ้ยมือนะเจ๊โดดหวาน
ฮะ เป็นใดนัวอยู่บ่หรือเค็มโพด
ประเดี๋ยวสไลด์กับเข้มเข้มประเดี๋ยวเข้มดู
กินแล้วผิวขาว
ใส่ร้ายเกิน
กินแล้วผิวขาวพุ่นว่ะ หม้อก็เริ่มฟดขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง ท่าให้มันจืดอีกจักหน่อย จั่งมาเปลี่ยนใส่น้ำยะนางเนาะ ยะนางเราก็ทันละยองแม่ยะนางว่า แต่ว่าเพิ่นมาข้าวเบื่อไว้แล้วเนาะ โอ้ คอคือเป็นสีแหบๆวะ
มันหนวดนี่ได้ประเดี๋ยว
ปลาแดกนัวบ่
อืมเจ๊ไปนี่มา
แม่ใหญ่นาว่าปลาแดกนัวนัว เดี๋ยวมาเบิ่ง
สร้างประเดี๋ยวอยู่อันปากคลองเนาะก็จะเฮ็ด
นี่ อันนี้น้ำ อันนี้ยะนางทันละยอง
เดี๋ยวอยู่ปากคลอง
ผักขะแยง หมากบวบ เลามาแต่ไทยพู้นล่ะวะนำอ้ายเลา
อืม
นำลุง ลุงนิดบ่หรือลุงเสิร์ช
เจ้าจะเสพเฮ็ดปลาแดก
หลงชื่อกันเลยสองคนซุเพิ่นเรานะ
ขายป่า
เขาเจ้าเฮ็ดเป็นเนาะ
อืม
มาเลือกเบิ่งหมากกระดอมเนาะทุกคน กระดอมกับมะหาอันใดขมกว่ากัน
โอ้ ยที่มันเหลืองไว้แท้นี่
เมื่อวานนี้คือยังเขียวๆอยู่
โอ้เอาไปโหตัวนี้แหละบ่อนหัวนะ
อื้อกระดองพี่น้องเอาไปปลูกใส่ในหัว
เบิ่งให้ดู
ใส่แกงหน่อไม้
กระดองกระดองบ่คมกระดองนี่
หมากกระดอมมันสิเกลี้ยงกว่าหมากมะหาเนาะ หมากมะหาสิเป็นเหลี่ยมหลายเนาะ เป็นใด
นี่บ่คมดะ
ไม่ขมวะกระดอมคือบ่ขม
คำละหน่วยโลดได้นี่เพิ่นสิใส่บ่ใส่
ธรรมดามันแฮ่งขมแล้วว่ากระดอม
อืม
กระดอมหวาน <laughs> กระดอม
โอ้กะสิหวานละหวานจะบ่คมติ
บ่เคยได้ยินกระดองวะกระดอมหวานจักเทื่อมีแต่ขมขม
กินวันละคำโลดแหละนี่
นี่เนาะทุกคน
เออผึ่งไว้ซื่อกะบ่ใส่ตู้ไว้เนาะ
หมากมะหามันสิหน่วยน้อยๆเป็นเหลี่ยมหลายๆเนาะ มันสิหน่วยบ่เกลี้ยงแบบนี้
เออ
อันนี้คือหมากกระดอม ส้มลิโมงพี่น้อง ใส่ต้มใส่แกง
ต้นมะม่วง
แกงเห็ด
เดี๋ยวว่าน่ะบ่ได้เฮ็ดนี่เก็บเอาสมก่อน
ส่วนน้ำเก็บส้มก่อนบ่ <laughs> บ่แล้วบัดว่าบ่ได้เห็ด อันนี้เห็ดคอกไก่บ่นั่นจ้ะน่ะ
โอ้ย
คอกไก่งวง
ขอไก่เพิ่นนั่นแหละ เดือนหนึ่งอะไรนั่นแล้ว
ค่อยเป็นค่อยไปแล้วว่ะ
ใส่เบิดบ่ตัวแหละ
โอ้ ตามใจผู้มักเด้อ
อ่านบ่บ่คมเลย
มันบ่ขมก็ใส่แล้วยำขวบๆแล้ว ในมันน่ะในมันนั่นแกงคือแบบในอันนั้นอยู่ ในหมากมะหาอยู่บ่เป็นเม็ด
บ่อืมคือกันแหละ
นี่เนาะพี่น้อง
ต้องใส่ตู้ไว้สิบ่เหลืองมันจักเนาะ
อ่ะแม่ยายนาเพิ่นว่าตำข้าวเบื่อไว้ก่อนเนาะแล้วจั่งยองยะนางนำหลัง ถ้ายองยะนางไว้ก่อนนะทุกคนน้ำมันสิใสเนาะต้องยองนำหลัง
อืม
เวลาแกงก็ให้มันพดบัวๆคราวเดียวปรุงรสเนาะ
ใส่บ่แซ่บ โอ้
น้ำมันจะขุ่นๆแม่น
เดี๋ยวคือลื่น
ใส่ข้าวเบื่อใส่หมากพริกเรียบร้อยแล้วก็ตำเนาะพี่น้อง อืม เวลาตำหมากพริกลอพริกเผ็ดระวังตานำเด้อ <laughs> จักหน่อยว่ากินแกงหน่อไม้บ่แซ่บได้ อืม หลังจากตำข้าวเบื่อแล้วมีนะเพิ่นสิมาเบิ่งหม้อหน่อไม้เพิ่นเด้อสิชิมว่ามันจืดหรือบ่เพิ่นเอาหมากกระดอมลงเลยเพิ่นว่า
เอามากระดอง
ซิมดูนะซั้นนะ
เรื่องสิซีมบางอย่างเนาะนั่นนี่เนาะ
ซิมหมากกระดอมนะเพิ่นว่า
อย่ามาถือหอยันผม
จั่งว่าซิมดู ยังบ่มั่นใจหมากกระดอมบ่ได้ขมเดี๋ยวนี้พี่น้อง ธรรมดาอยู่ซื่อๆจางๆบ่ เป็นใด
คุ้มเลยนะ
ฮะ
มือคุ้มเลยนะ
อันแหละ
มันกระดองมาคุ้มพี่ดอง
หมากกระดอมบ่ขมบัดนี้ซิมดูหน่อไม้เราน่ะจืดแล้ว
อืมนะ เย็นน้ำจืดเลย
จืดแล้วบ่
เย็นน้ำก็เริ่มมัน
เย็นร้อนเด้อซั้นนะ
อืมบ่อยคุ้มพี่น้องเหงาพักแหละมัน
อันแหละ <laughs> ตบหัวแห้งเลย กระดอมบ่ขมพี่น้อง
กระดองหวาน
สงสัยสายพันธุ์นี้สายพันธุ์หวาน หวานตัวไปใส่หวาน โอ้โห สิบเทื่อแล้วสิไปอาบน้ำนะ
สิลงไปกินกับเขานะ
บ่ท่ากินแกงหน่อไม้บ่ พอดีสามเทื่อแล้วตัวสิอาบน้ำก็ยังเห็นแต่อยู่บ้านเก่า
ตัวเลี้ยงน่ะหนึ่งหนึ่งเฮ็ดผัวอยู่ให้ลูกกินอยู่
อืมแม่ใหญ่เหลืองเพิ่นได้เห็ดปวกมา
เต็มกับตาไปก็อีดีม
อืมหมู่ใหญ่ได้หยัง
สามหมู่
กินน้ำต้มหน่อไม้ออกมาใส่น้ำยานางแทนเนาะพี่น้อง โอ้ยน้ำยานางเขียวๆเด้อแหน่นะเพิ่นยอง ยานางเขียวคักเลย
จะน่าเคี้ยวได้
ยันไผมีหมอคันนี้ ยานางเขียวคักๆพี่น้อง เพิ่นสิไปก้อยใส่กับข้าวเบื่อเนาะตอนนี้ แล้วเอาน้ำยานางใส่ไว้ก่อนย้านไฟไหม้หม้อ นี่ก้อยใส่ข้าวเบื่อ บ่ให้ข้าวเบื่อติดครกเด้เราก็คนเล่คนเล่
โอ้โหน้ำก็บ่น้ำจะนั่ง
พออยู่ดอก ทางหม้อฟดรัวๆ ไป หมักบวบจะได้ศาสนา
อืม
<laughs> ชนะลืมหมักบวบ <laughs> ธรรมดาที่เบิ่งตอนนั้นถ้าสิอันโทกเนาะ พากันลืมหมักบวบพี่น้อง <laughs> น้ำยานางสีใสกับหวานนี้แล้วเผื่อหมักบวบอันนี้โอ้ยอย่าแหลนเปื่อยไว้อยู่ดอก
ใช่บ่ ใช่บ่แหละ
เอามาใส่ละ ใส่บ่หลายเฮ้ย ตอนนี้น้ำยานางเขียวๆนะพี่น้อง
มันหอนเนาะ
อืม
ลืมคักลืมในพี่น้องเอ้ย
ลืมหมักบวบ
ว่าคักแหละ พอดีนะหมูบวบออก
อืม
เออมีลงกด
<laughs> แต่ว่าอย่างนี้ใช่ไหมพากันลืมหมักบวบดูผ่านมาแล้ว โอ้ยมันเปื่อยไวอยู่ดอก
อืม
อันน้ำยานางเขาสิใสๆหน่อยเด้อ
อืม ลืม
นี่เนาะพี่น้อง ใส่ปลาแดกนัวๆลงไปนะจ๊ะ
แต่ละอย่างคือคืออีดี
ใส่ทีละน้อยเด้อ
อะไรมาเข้มใช่ไหมมากินตูตลาด
เพิ่นใส่ปลาแดกหลายบ่
กิน
โอ้มีโอ้ท้องห้องแล้วมีเห็ดปวกนำบ่
อืม
น้อยหนึ่ง
อืมเสียงหมอเลย
เต็มหม้อพี่น้อง ตะนายหมักบวบ <laughs> ลืมคักลืมแหน่มันหลายแนวโพดจนลืมพี่น้อง เป็นบาดแต่น้ำหมักกะดอมบ่ขม <laughs>
แต่เสียน้ำหนักจะนางแหละน่าจะนางใส่ มันจะนานเกลืออยู่ไหนหมกบัวกัน
อืม
อยู่
ใส่ปลาแดกเรียบร้อยคนๆเนาะพี่น้อง
อืม ในฐานพูดอันนี้หมกบวบซุกน้อยหนึ่ง
ทางบ่สุดหน่อยหนึ่งแล้วก็สิปรุงเนาะ
พี่น้อง โอ้คำมันอันนี้เลย แซ่บเลย
มียายเหลืองแบกปั่นข้าวเลาะ
มีเรื่องมาไปหาเฮ็ดพี่เนาะ
สม
ได้เฮ็ดหลาย
แต่ได้เฮ็ดขาว
มาสม
ม่วนบ่
ม่วนอยู่เฮ็ดขาว
สม
สมมาเด้อสมหวาน
อะไร ขาวหุงบ่
นี่ของหุงขาวอยู่กับบ่าวหุงขาหลาย
สมหวานมาเด้อแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ไข่ฮักกระหลอม
หุงข้าวข้าวหุงก็มาเป็นกระซ่า โอ้เบิ่งสีน่ะ
มีเรื่องปังเขามันง่ายว่ะ
แม่พี่น้อง
คือมันนี่ใส่บ่เปื่อนไม่ได้
อืม
ลืมหมักบัวพี่น้อง
อืมขมอำลำดีเนาะ
เป็นไดแม่เหลือง
แซ่บแซ่บ ไม่เรื่องหิวขอเนาะ
เอาเลย
แซ่บ
เบิ่งสีน้ำอุดรูอะเฮา
เดี๋ยวของเรียนเราอยากกินทาง
แล้วขี้มันแกงใส่อันผักคาพี่น้องโอ้ บ่แซ่บเพียงมื้อนั่นน่ะ
ไรดีบ่มากินน้ำบ่
นี่ก็มา
เขาที่เขาทาง เขานี่
กินอะไร
อ่ะมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเนี่ย
แกงหน่อไม้
เขาอันนี้ก็สิกินเดี๋ยว <laughs> ยายบ่อิ่ม
ย้านบ่อิ่มสิกินเทิงข้าวเหนียวและข้าวจ้าว
เมียปอกไปเชื่อ
เฮียป๊อกไปเลี้ยงควายมื้อนี้เราบ่ได้ไปนำ
อืม
กินกินกินแค่
เอาดูหมากกะดอมนะปะเรือง
แบบว่าอืมเจอ
เฮ็ดดู
แบบมันดมมา
หวานอยู่
คมมันบอกกินนะ
ผม
ชนะคือว่าบ่คม
แซ่บอยู่วะ
เอาดูชนะ
เบิ่ง
อืม
เฮ็ดดู หมากกะดอมเด้อพี่น้อ้ง
โอ ซีมหาข้างในบ่คมเบิ่งซีมมัน
มึงดูว่ามัน เป็นได
โอ้ปาก
แน่ง่าถ้าอยู่จะบ่ต้มเปลือง
ไปแกงที่มันคม ไปแกง
ถ้าอยู่ถ้าอยู่จะบ่ต้มเปลือย
หรือว่ามันทันละสุกคักบ่ตอนเฮาซีมตอนนั้นน่ะ
บ่คันแม่นเปื่อยแห้งสิขมแหล้วนี่มันบ่เปื่อยใช่ไหม
พี่น้อง หมากกะดอมว่าทำอิฐ ว่าดูพิจารณาดูบัดนี้
มันมันสุกมันคมบ่มันกระดอมนะ
<laughs> บ่แม่นครับแม่เพิ่นต้มเปื่อยแห้งสิกินบ่ได้แข็งมากเพิ่นน่ะ
พี่น้อง เอา
น่ะเออ
มันอยากว่ามันคมอันนี้นะ
ลองอีกมีเห็ดปัวพร้อม เอา
เออ
ขมแห้งบ่นะ
คมอยู่เลยหยามขนาดหยามปัวแตกน้อยเดียวหนึ่ง
บ่
เฮ็ดมีเหลือง
ว่าอยู่บ่
เอฟเฟกต์เฮากินตาควัน
อืมจบ
อืม
มีนะคมมีนะหัวควัน
อย่าเลือกว่า ไปนุก
ง่ายเฮ็ดแล้ว
บ่ทรงได้ซะ
อย่าละ น้อยอย่างจงไว้
หัวควันตะกี้ว่าบักกะดอมว่า
เงาหายข้างแน่
ซีมคักแน่เนาะซะนะ
อืม
ถ้าลงหม้อน้ำร้อนก็คือซีมคักแน่หรือว่ามันเปื่อยคักบ่เราต้ม
บ่อย่านำมันชูแล้วมันขมเนาะเหลือง
กินแม่ซะแหละมาสิจับให้
เออๆ มาเด้อพี่น้องท่ามกลางเอฟเฟกต์ควันเฮาจูดขี้เหนียวจักหน่อยให้มันหล่น แล้วซั้นก็เอาถ้วยตู หามันหล่น กินแบบธรรมดามันบ่ท้าทาย กินแบบธรรมดามันบ่ท้าทายโลกบ่จำกินต้อง
มาเลยแม่
กินกลางควน
อืม
กินกลางส่วน มึงไปกินบุแหละก็ตัวบุแหละ
เบิ่งของอ่ะ
หืมอืมเอาเด้อ
แป๊บนึง
เพื่อนกับนาแพง
ไปเรื่องยางไปพูดแล้วทำเองก็เออขึ้นมาอยู่แล้ว
ไปอยู่
หงายบอลเนาะ หงายบอล
ง่ายหมองโยควรไพ่เพิ่นเนาะ อวดเพื่อนเพิ่นเอง
เอาลงซะนอกกระตูนี่มันสูง
เออ
ข้ามเขามีเรื่องอันนี้
ไปอย่าเหลือง
เอามาค้างพี่ มาเด้อพี่น้องบัดนี้ มาเด้อมาเด้อ
กินอะไร
ย้ายหม้องเด้อ อีหวานคือบ่มาวะหวาน
อ่านอะไรเนาะ
อาบน้ำเท่านั้นแหละเพิ่นว่าคราวเดียวเพิ่นว่าว่าอาบน้ำนะพี่น้อง อืม
ข้าวบ่แตกค่ะ
จะหุงใส่หม้อนั่นบ่
หนึ่งอ่ะ
อืม พี่น้องสาวหวานตาก็มานำหลังเด้อ แม่ใหญ่เหลืองขอยอมไปแล้วเพิ่นว่าเพราะถ้วยที่สองเทื่อตักแล้วพี่น้อง <laughs> เทื่อที่สามพ่อใหญ่สงมานำหลังว่าสิเอามาตักอีกเดี๋ยวนี้สแลน่ะสิได้จบคลิปก่อนเนาะเพราะว่ากินอิ่มแล้ว หนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนแล้วจักหน่อยสิไปหา เอาเฟืองเอาหญ้าให้งัวอีกเนาะทุกคนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อลองกล้องใหม่บัดนี้นะ <laughs> เสียงดังฟังชัดอยู่บ่พี่น้องภาพชัดอยู่บ่คอมเมนต์บอกสแลแหน่เด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสแลช่องแหล่สาวลาวศูนย์หนึ่งเด้อพี่น้องบ๊ายบายสวัสดี